สายลายออกจากล่างเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ หนึ่ง จัมจากไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดแอมป์ เอ็กซ์ หนึ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานไพล็อตแลมป์วัดแอมป์และวัดโวลต์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ มอเตอร์ เบรกเกอร์ ไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ และไพล็อตแลมป์วัดแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เราจะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ให้กับตัวไพล็อตแลมป์นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของไพล็อตแลมป์วัดแอมป์ เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง เราจะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับให้กับตัวไพล็อตแลมป์ สายลายที่ออกจากล่างเบรกเกอร์นะครับ ไปหาตัวมอเตอร์ เราจะเอามาผ่านตัวสีดำตัวนี้นะครับ สายลายออกจากล่างเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ หนึ่ง จัมจากไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดแอมป์ เอ็กซ์ หนึ่ง สายนิวตันออกจากล่างเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ สอง จัมจากไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ เอ็กซ์ สอง ก็จะมาเข้าไพล็อตแลมป์วัดแอมป์ เอ็กซ์ สอง ตอนนี้นะครับเราจ่ายไฟให้ตัวไพล็อตแลมป์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะครับ On Breaker มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ไพล็อตแลมป์วัดโวลต์ ไพล็อตแลมป์วัดแอมป์นะครับ แรงดันไฟนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ ไฟโชว์สถานะของไพล็อตแลมป์วัดแอมป์นะครับ เราจะเอาสายลายเส้นนี้นะครับ มาผ่านตัววัดแอมป์นะครับ เพื่อจะวัดว่าตัวมอเตอร์กินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Off Breaker สายเส้นนี้นะครับ สายลาย จะมาผ่านตัวไพล็อตแลมป์วัดแอมป์นะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker แรงดันไฟนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ มอเตอร์กินกระแสอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ครับ วัดโวลต์ วัดแอมป์ สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ